สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้วิกกี้กลับมาเปิดครัวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วิกกี้มีเมนูมานำเสนอนะคะ เป็นกับแกล้มก็เลิศเป็นกับข้าวก็อร่อยมากเลยนะคะ เป็นเมนูข้าวหมดหม้ออีกแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะเมนูของวิกกี้วันนี้ก็จะเป็นเมนูหมูผัดพริกไทยดำนะคะ แต่ว่าจะเป็นการทำแบบไหนหรือว่าขั้นตอนการทำเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ วัตถุดิบก็มีไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะไปดูกันเลยค่ะ ค่ะวัตถุดิบของเรานะคะวิกกี้ใช้สันคอหมูนะคะ เพื่อนๆค่ะเขาจะได้นุ่มนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพริกจินดากับกระเทียมที่วิกกี้ปั่นเอาไว้แล้วนะคะ อันนี้เป็นพริกไทยดำที่วิกกี้ตำพอบุบๆหยาบๆนะคะ อันนี้เป็นพริกไทยสดนะคะวิกกี้เด็ดเอาเฉพาะลูกเขานะคะ ไม่เอาก้านนะคะ แล้วก็เอาไปแช่น้ำมันนะคะ เพื่ออะไรรู้ไหมคะเพื่อนๆคะเพื่อให้เขามีกลิ่นหอมชูกลิ่นของพริกไทยดำขึ้นมาอีกนะคะ เพื่อนๆค่ะแล้วก็อันนี้เป็นพริกหยวกกับพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ อันนี้เป็นต้นหอมค่ะเพื่อนๆค่ะวัตถุดิบเราไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ อร่อยมากด้วยนะคะ เมนูนี้ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยววิกกี้ เทน้ำมันลงไปก่อนนะคะ วิกกี้ใช้น้ำมันไม่เยอะนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ เมนูของเราเนี่ยทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเลยนะคะเพื่อนๆค่ะมีทั้งพริกสด พริกไทย แล้วก็พริกไทยสดอีกมีทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเราจะใส่ กระเทียมกับพริกจินดาแดงลงไปก่อนนะคะ ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมนะคะเพื่อนๆค่ะ วิกกี้ไปเจอเครื่องปั่นของวิกกี้มาวิกกี้ก็ไปขุดเอามาใช้วิกกี้จะได้ไม่ต้องซอยพริกค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้อย่างใจเหมือนซอยเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ อะไรที่สะดวกสบายวิกกี้เอาหมดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะแม่บ้านยุคใหม่ จัดไปนะคะ เดี๋ยวขอผัดพริกให้หอมนะคะเพื่อนๆค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ ใส่หมูค่ะ หมูวิกกี้หั่นเป็นเต๋าๆนะคะ เพื่อนๆค่ะไม่ได้แล่นะคะ แต่หั่นเป็นเต๋าๆ ฉุนแล้วฉุนแล้ว <coughs> ผัดหมูให้สุกในระดับหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ หมูสุกในระดับหนึ่งแล้วนะคะ วิกกี้จะขอปรุงนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสฝาเขียวเล็กน้อยนะคะ น้ำตาลค่ะ น้ำปลานิดนึง ผัดเข้าไปเรื่อยๆนะคะ วิกกี้ขอใส่น้ำนิดนึงค่ะเพื่อนๆค่ะ โอเค เพิ่มความหอมค่ะ พริกไทยดำนะคะ ที่เราเอาไปตำพอบุบๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ จะให้สีสันและความหอมค่ะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็ความเผ็ดร้อนนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมชิมรสกันนะคะ ผัดเขาให้สุกค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆค่ะ รสชาติอย่างนี้เลยค่ะ แซ่บมาก แล้วก็ใส่ พริกไทยสดนะคะ อย่าลืมนะคะพริกไทยสดวิกกี้เอาไปแช่น้ำมันนะคะ เพื่อให้เขามีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมของตัวพริกไทยสดขึ้นมานะคะ เมนูนี้เลิศมากเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ รสชาติจัดจ้านนะคะ มีทั้งพริกไทยแห้งพริกไทยสด พริกสดปั่นกระเทียม ครบรสนะคะ เพื่อนๆค่ะ หลังจากนั้นเราจะใส่พริกเลยนะคะ พริกหยวกพริกชี้ฟ้านะคะ ผัดพริกหยวกพริกชี้ฟ้าให้สุกนะคะ เพื่อนๆค่ะ ใส่ไปแล้วสีสันก็จะสวยเนาะ เขียวๆแดงๆ ค่ะ ใส่ต้นหอมเลยค่ะ ต้นหอมสุกก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆค่ะ ง่ายๆ อร่อยแซ่บด้วยนะคะ สีสันน่าทานน่าทานกลิ่นหอมพริกไทยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สุดยอดมากเมนูนี้ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันนะคะ ไปจัดจานกันค่ะ มาค่ะเพื่อนๆค่ะจัดจานกันค่ะ นี่ค่ะ หอมๆเลยค่ะ น่าทานมาก เมนูนี้วิกกี้จะให้มีน้ำหน่อยนะคะ ไม่แห้งนะคะ เผื่อเอาไปตักราดข้าวอะไรกันอย่างเงี้ยเนาะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะเมนูของวิกกี้วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีนะคะ เพื่อนๆค่ะรสชาติแซ่บมากเลยค่ะ มีความเผ็ดและมีความเผ็ดร้อนเข้ามาในตัวด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะทำง่ายด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไปทำตามกันได้เลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆค่ะเมนูของวิกกี้วันนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเอาไปทำตามกันนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะจะมี texture ของพริกไทยสดนะคะกรุบๆนะคะ ทานไปแล้วเผ็ดร้อนนะคะ มีประโยชน์ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้วิกกี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้วิกกี้ด้วยนะคะ ถ้าผ่านมาเจอคลิปวิกกี้ก็แวะเข้ามาดูกันนะคะ เพื่อนๆค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมนะคะ วันนี้ได้อะไรทานกันคะ ทำตามกันได้นะคะเพื่อนๆค่ะหมูผัดพริกไทยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ บ๊ายบาย